มีคำถามเข้ามาอีกแล้วนะคะ เขาบอกว่า คนที่เป็นเมียฝรั่งเนี่ย ต้องผ่านการทำงานบาร์มาก่อน ต้องผ่านการ เป็นผู้หญิงกลางคืนมาก่อน แน่นอนทุกคนใช่ไหม ก็อยากตอบนะคะว่า คุณไปได้ข้อมูลพวกนี้มาจากแหล่งไหน นะคะ คุณก็จะได้ข้อมูลจากแหล่งนั้น เปิดกว้างๆนะคะ เปิดกะโหลกนะคะ เปิดกะลา เปิดสมอง เปิดตา เปิดโลกทัศน์ตัวเองให้มันกว้างๆ ปีนี้ปี 2024 แล้วนะคะ ทุกวันนี้โลกอินเทอร์เน็ตมันมาไกลแล้วนะคะ เราสามารถคุยกันข้ามประเทศได้ สามารถโอนเงินตอนเนี้ยเดี๋ยวเนี้ย เข้าโอนปุ๊บเข้า อีกฟากหนึ่งของเมืองไทยได้ปั๊บเลยนะคะ คุณก็ต้องเปลี่ยนทัศนคตินะคะ เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยน mindset ตัวเองใหม่ นะคะป้าแก้วว่าคนที่มาถามแบบนี้ที่คุณมาถามเนี่ย ไม่ใช่ว่าคุณมาถามเพื่อต้องการอยากได้ความรู้หรืออะไรหรอก คุณเพียงแต่ต้องการมาตอกย้ำมาบูลลี่คนอื่น นะคะ ในสิ่งที่คุณป้าแก้วเดาเอานะคะ ว่าคุณก็อยากจะเป็นเมียฝรั่งเหมือนกัน นะคะ แต่หาไม่ได้ ทำไม่ได้อย่างเขา ก็เลยต้องหาวิธีอะไรก็ได้นะ เอามาพูดให้เขารู้สึกเจ็บปวด ให้เขารู้สึกว่าต่ำต้อย ตัวเองจะได้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามากขึ้นกว่าเดิม จะได้ลบปมของตัวเองออกจากใจตัวเอง หรือนะคะหรือถ้าคุณไม่รู้จริงๆแบบ innocent มากจริงๆป้าแก้วก็ขอบอกนะคะว่าทุกวันนี้ เมีย ฝรั่งมีการศึกษา นะคะ อย่างน้อยๆคุณต้องอ่านออกเขียนได้ เพราะหนึ่งการที่จะทำวีซ่ามาอยู่ต่างประเทศเนี่ย คุณจะต้องผ่านการสอบ อ่านเขียนและฟังนะคะ ให้ได้ก่อนที่คุณจะยื่นวีซ่ามาอยู่ต่างประเทศนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ เกี่ยวกับวีซ่า ที่จะมาอยู่ถาวร คือมีผัวเป็นคนต่างชาตินะคะ และก็สองหลังจากที่คุณเข้ามาประเทศนี้แล้ว เขาไม่ใช้ภาษาไทยนะคะ เขาใช้ภาษาอังกฤษ และเขาใช้ภาษาที่สองที่สามนะคะป้าแก้วขอชื่นชมนะคะ เมียฝรั่งที่ใช้ภาษาที่สองที่สามคือภาษาเยอรมัน ภาษาฟินแลนด์ ภาษา สวีดิชภาษาอะไรต่างๆ นานา เพราะว่าป้าแก้ว พูดเป็นแค่ภาษาอังกฤษภาษาอื่นป้าแก้วฟังไม่รู้เรื่องนะคะป้าแก้วนับถือน้ำใจเลยนะคะ ขอกราบ หัวใจเมียฝรั่งที่ใช้ภาษาที่สองที่สามไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้น คุณจะต้อง ใช้ภาษาพวกนี้ในการดำเนินชีวิต เพราะว่าเขาไม่พูดภาษาไทยนะคะ คุณต้องใช้ภาษาพวกนี้สื่อสาร คุณต้องเซ็นเอกสาร คุณต้องอ่านเอกสารต่างๆ ให้ออกนะคะ เวลาคุณไปทำงาน คุณจะต้องอ่านออกเขียนได้ แล้วก็ต้องเข้าใจในภาษาของเขานะคะ คนที่มาดูถูกเมียฝรั่งแบบเนี้ย คุณไม่ได้รู้อะไรหรอก คุณเพียงแต่แค่อยากบูลลี่ อยากมองว่า เฮ้ย ฝรั่งเมียฝรั่งแต่งตัวฟรีสไตล์ ฝรั่งแต่งตัวใส่ขาสั้นใส่ชู เฮ้ย มันเป็นสิทธิส่วนตัวเขาไหมอ่ะ ไม่ใช่เมียฝรั่งป้าแก้วก็เห็นเขาแต่งนะคะ พวกดารงดาราเขาก็แต่งกันทำไมไม่ไปบูลลี่เขาทำไมมาบูลลี่แต่พวกเมียฝรั่ง ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คุณจะต้องเข้าใจและคุณจะต้องยอมรับมันให้ได้นะคะ คือเลิกบูลลี่เถอะสมัยเนี้ยนะคะ เลิกบูลลี่คนอื่นเถอะ การใช้ชีวิตของตัวเองในแต่ละคนแต่ละครอบครัวมันก็ลำบากนะคะ มันก็มีปัญหากันอยู่แล้ว อย่าเอาปัญหาของคนอื่นมาใส่หัวตัวเองเลยนะคะ เข้าใจเนาะ